สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ผลิตภัณฑ์ไบโอนอกเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมและวิตามินซี สามารถป้องกันเชื้อไวรัสทุกชนิดรวมถึงโควิด ไม่ให้เข้าสู่ร่างกายทางปากได้ และยังฆ่าไวรัสโควิดได้ภายใน 5 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ตามผลการทดสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มีทั้งแบบชงและแบบฝากด เพียงหมุนกดเขย่า สามารถพกพาไปได้ทุกที่ มีให้เลือกถึง 3 รส รสขิง รสส้ม และรสสับปะรด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ TPI หาซื้อได้ที่ร้าน TPI New Normal ทุกสาขาทั่วประเทศ สังเกตสัญลักษณ์ TPI New Normal
สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่รายการเกษตรอารมณ์ขันนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ช่วงเวลานี้แหละครับ 8:30 น.โดยประมาณไล่เลียงกันไปจนถึง 9:30 น.สำหรับนักเกษตรทั้งหลายที่กำลังมองหาปัจจัยการผลิตที่จะไปส่งเสริมกิจกรรมของท่านไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชก็ตามหรือว่าเลี้ยงสัตว์ก็ตามนะครับมาถูกที่ถูกเวลาแล้วนะครับเนื่องจากว่าทางบริษัท TPI Polene ชีวินทรีย์นั้นเรามีผลิตภัณฑ์เกษตรออร์แกนิกที่จะมาส่งเสริมให้ท่านเนี่ยได้รู้จักแล้วก็นำเอาไปใช้ในการลดต้นทุนการผลิตสร้างผลผลิตที่ดีมีคุณภาพมีความปลอดภัยส่งผ่านไปยังผู้บริโภคเราใช้เวลามาอย่างยาวนานนะครับ10 กว่าปีที่ผ่านมานี้เราอยู่เคียงคู่กับพี่น้องเกษตรกรโดยพัฒนาปัจจัยการผลิตให้ออกมาดีมีคุณภาพมีมาตรฐานที่สำคัญเนี่ยราคายุติธรรมกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งหลายท่านนะครับนำเอาผลิตภัณฑ์เกษตรออร์แกนิกของเราไปใช้ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสามารถลดต้นทุนได้มีรายเหลือที่สำคัญได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับในการเลี้ยงสัตว์เนี่ยปัญหาก็ค่อนข้างมากมายแล้วในระยะเวลานี้ทางภาครัฐเองเขาก็มีความเข้มงวดในการใช้สารเร่งเนื้อแดงนะครับในการทำให้ ผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเนื้อสัตว์นั้นเนี่ยมีสารตกค้างไม่ต้องมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของยาปฏิชีวนะ บริษัท TPI Polene TVC นะครับเราก็ได้มีการพัฒนาสารเสริมชีวนะสัตว์ขึ้นมานะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic ผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้นะครับอยู่ในรูปที่เป็นของเหลวใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับเพียงแค่เปิดฝานำเอาไปคลุกกับอาหารจะเป็นอาหารข้นก็ได้อาหารหยาบก็ดีหรืออาหาร TMR อาหารผสมในลักษณะที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ได้หรือเราจะใส่ไปกับน้ำก็ได้เมื่อสัตว์เลี้ยงได้รับผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงนั้นมีการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีและมีภูมิคุ้มกันต่อโรคระบาดสัตว์ด้วยนะครับ โดยพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้พวกสารเร่งเนื้อแดงไม่ต้องไปใช้ยาปฏิชีวนะคุณภาพซากของสัตว์ก็จะดีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่แดงการแทรกตัวของไขมันอย่างเหมาะสมนั่นคือคุณสมบัติเด่นของผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic ในปัจจุบันนี้มีโรงงานอาหารสัตว์ใหญ่ๆนะครับก็ได้มีการนำเอาผลิตภัณฑ์ในลักษณะเดียวกันนี้เข้ามาแต่เป็นการนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปที่เป็นของแข็งนะครับเกษตรกรไม่ทราบรายละเอียดเมื่อนำเอาไปใช้ก็ไปคลุกเคล้ากับอาหารนะครับปรากฏว่าจุลินทรีย์มันตื่นตัวตื่นขึ้นมาทำงานไม่ทันนะครับก็ปรากฏว่าไอ้จุลินทรีย์ในลักษณะนี้มันต้องใช้เวลาเป็นวันนะฮะกว่ามันจะตื่นตัวขึ้นมาได้ก็ปรากฏว่ามันเลยทางเดินอาหารไปซะก่อนนะครับก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆขึ้นมานะฮะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ในลักษณะนั้นเนี่ยจะต้องมีการกระตุ้นให้จุลินทรีย์ตื่นเสียก่อนโดยการใช้พวกน้ำตาลแลคโตสจากพวกนมเนี่ยนะครับมาใช้ในการกระตุ้นก็จะทำให้ต้นทุนพี่น้องเกษตรกรนั้นสูงด้วยนะครับ TPI Synbiotic เป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมใช้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่นะประกอบไปด้วยปรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์โปรไบโอติกเมื่อสัตว์เลี้ยงได้รับเข้าไปเนี่ยจะไปทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารนั้นดีขึ้นเราจะดูได้จากมูลของสัตว์นะครับมูลสัตว์เนี่ยโดยปกติเมื่อกินอาหารเข้าไปเวลาเขาขับถ่ายออกมาเราจะเห็นได้ว่าในมูลสัตว์นั้นจะมีพวกสารอินทรีย์ปะปนออกมาและสารอินทรีย์เหล่านี้เนี่ยมันก็จะไปเป็นอาหารให้กับพวกแบคทีเรียในกลุ่ม anaerobic bacteria ซึ่งมันจะทำให้มูลสัตว์เกิดการบูดการเน่าส่งกลิ่นเหม็นเลยหรือบางทีอาจจะไปหมักหมมจนกระทั่งเกิดเป็นแก๊สมีเทนขึ้นมาก็เป็นปัญหาเรื่องแก๊สพิษภายในโรงเรือนด้วยแล้วก็ลอยขึ้นไปสู่ ชั้นบรรยากาศด้วย แต่เมื่อสัตว์เลี้ยงได้รับผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic เข้าไป เราจะเห็นได้ว่ามูลสัตว์ที่ขับถ่ายออกมานั้นเนี่ยจะไม่มีพวกสารอินทรีย์ปะปนออกมาเลยนะที่สำคัญมูลสัตว์จะมีความละเอียดค่อนข้างสูง และไม่มีกลิ่นด้วย อันนี้ก็จะเกิดจากหลังที่สัตว์เลี้ยงได้รับผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic เข้าไป ก็หมายความว่าประสิทธิภาพในการย่อยอาหารของสัตว์เลี้ยงนั้นเนี่ยดีขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ชัดนะครับ โดยเฉพาะนะในกลุ่มวัวควายแพะแกะเนี่ยนะครับ หรือว่าหมูก็ตามนะหากว่าระบบการย่อยอาหารไม่ดีเนี่ยมันก็มักจะเกิดแก๊สภายในทางเดินอาหารนะครับทำให้วัวควายหรือว่าสุกรนั้นเนี่ยมีลักษณะพุงที่ป่องนะครับ บางทีมันก็ต้องมีการระบายออกโดยการตดการเลอหรือบางตัวมันระบายไม่ทันเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะค้างอยู่ในกระเพาะนะฮะ จำเป็นต้องเจาะด้วยเหล็กแหลมนะฮะมันจึงจะ คลายก๊าซออกมานะครับ แต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ TPI Synbiotic เข้าไปเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็ลดน้อยลงนะครับ มันไปทำให้ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารนั้นดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วมันยังไปเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซับสารอาหารต่างๆนำเอาไปใช้ ก็ทำให้ค่า FCR นะหรือว่า Feed Conversion Ratio อัตราการแลกเนื้อของสัตว์เลี้ยงนั้นดีขึ้นด้วย 10-20% ก็เป็นการสามารถที่จะลดการให้อาหารลงได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการลดต้นทุนไปในตัวด้วย เนื่องจากว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละชนิดแต่ละอย่างนั้นเนี่ยมีระบบทางเดินอาหารที่แตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีการผลิตซินไบโอติกเนี่ยขึ้นตามลักษณะของทางเดินอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าคุณเลี้ยงวัวควายแพะแกะก็ใช้สูตรวัวควายแพะแกะ ถ้าเลี้ยงสุกรใช้สูตรสำหรับสุกร ถ้าเลี้ยงเป็ดไก่ก็ใช้สูตรสำหรับเป็ดไก่นะครับ นอกจากนั้นในสัตว์น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา ก็เลือกใช้ตามชนิดของสัตว์เลี้ยงที่ท่านเลี้ยงอยู่นะครับ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของ TPI Synbiotic นั้นเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อท่านนะครับ มาดูปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพชนิดน้ำนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการปลูกพืช เนื่องจากว่าเขาจะมีทั้งแหล่งอาหาร มีทั้งแหล่งฮอร์โมนที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตนะครับ ก็ในผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพชนิดน้ำเนี่ยนะครับ เราก็ประกอบไปด้วย ฮอร์โมนที่มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไซโตไคนินกลุ่มจิบเบอเรลลินหรือว่ากลุ่มของพวกออกซินก็ได้แก่พวก NAA เนี่ย เรามีครบเลยนะครับไม่ได้มีเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งเราใส่ไปในสัดส่วนที่เหมาะสมนอกจากนั้นก็ยังมีธาตุอาหารที่ครบถ้วนทั้งกลุ่มธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็พวกจุลธาตุ ท้ายสุดเลยที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับเราได้มีการพัฒนาขึ้นมาด้วยกัน2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของปุ๋ยม่วงปุ๋ยม่วงนี่พัฒนามาเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำเอาไปฉีดพ่นทางใบเพื่อเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้พืชไร่นาข้าวไม้ผลนะครับ จะเป็นการกระตุ้นกิ่งก้านใบหรือว่าลำต้นนะครับหรือว่าจะใช้ในการเร่งดอกก็ได้ หรือว่าเมื่อติดผลดีแล้วต้องการให้ผลผลิตนั้นดีมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีสันรสชาติขนาดหรือว่าน้ำหนักก็สามารถใช้สูตรเร่งผลทำคุณภาพได้ เรามี3สูตรให้ท่านเลือกนะครับเลือกใช้ตามระยะการเจริญเติบโตของพืชก็มีสูตรเร่งการเจริญเติบโตสูตรเร่งดอกสูตรเร่งผลทำคุณภาพอีกกลุ่มหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินเป็นการเติมจุลินทรีย์ลงไปในดินด้วยและทำให้ระบบรากพืชนั้นเนี่ยมีความแข็งแรงนั่นก็คือปุ๋ยเขียวนั่นเองปุ๋ยเขียวของ TPI เนี่ยเหมาะกับไม้ผลหลังจากการเก็บเกี่ยวนะครับไม้ผลที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจะมีระบบรากที่โทรมนะครับเราต้องการให้นะไม้ผลนั้นแตกใบอ่อนที่เร็วขึ้นดีขึ้นสม่ำเสมอขึ้นจึงมีความจำเป็นต้องฟื้นฟูระบบรากเราก็ใช้ปุ๋ยเขียวของเราเนี่ยนะฮะใส่ไปกับระบบน้ำก็ได้นะครับหรือจะผสมในถังฉีดพ่นที่บริเวณโคนต้นก็ได้เมื่อระบบรากกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเนี่ยเขาก็จะมีการแตกใบอ่อนที่เร็วขึ้นดีขึ้นสม่ำเสมอขึ้นก็เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูถัดไป นอกจากนั้นแล้วนะครับปุ๋ยเขียวของ TPI เนี่ยนะครับยังใช้ได้ดีกับไม้ผลหรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากภาวะน้ำท่วมขังหลังจากน้ำลดดีแล้วนะครับให้ทำการฟื้นฟูระบบรากนะครับโดยการใช้ปุ๋ยเขียว TPI เนี่ยฉีดพ่นไปที่บริเวณโคนต้นเมื่อระบบรากกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเขาก็จะมีการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ปุ๋ยเขียวของ TPI สามารถสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินเราสามารถใช้ควบคู่กับปุ๋ยชีวอินทรีย์ถ้ำค้างคาวทั้งชนิดผงและก็ทั้งชนิดเม็ดนะครับ ทั้งกลุ่มปุ๋ยเขียวและปุ๋ยม่วงเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีฮอร์โมนและก็มีจุลินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นในการเก็บรักษาต้องเก็บกันให้ดีนิดนึงนะครับควรเก็บเอาผลิตภัณฑ์ไว้ในบริเวณที่เป็นที่ร่มมีการถ่ายเทอากาศที่ดีอย่าเอาไปตากแดดตากฝนนะครับหรือว่าเอาไปเก็บเอาไว้ในห้องที่มันร้อนระอุนะปิดมิดชิดไม่มีการถ่ายเทของอากาศสภาพอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้จุลินทรีย์นั้นตายไปและฮอร์โมนต่างๆก็จะเสื่อมสลายไปด้วยนะครับ เรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของทางบริษัท TPI เลยก็ว่าได้เป็นสุดยอดนวัตกรรมระดับโลกใช้ในการขับไล่แมลงไม่ให้เข้ามาในแปลงปลูกของท่านนั่นก็คือน้ำส้มควันไม้ของ TPI ใช้น้ำส้มควันไม้ของ TPI ฉีดพ่นเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วพี่น้องเกษตรกรก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ยาฆ่าแมลงนะครับน้ำส้มควันไม้ของ TPI มีความปลอดภัยสูงต่อผู้ใช้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เรายังมีน้ำส้มควันไม้สูตรพรีเมียมนะครับซึ่งจะมีความเข้มข้นที่มากกว่ามีกลิ่นใช้ในการขับไล่พวกแมลงเพลี้ยต่างๆนะครับรวมไปจนถึงพวกแม่ผีเสื้อที่เป็นตัวการของการเกิดหนอนนะครับและน้ำส้มควันไม้สูตรพรีเมียมยังใช้ได้ดีกับกลุ่มปลวกด้วยนะครับ หากว่าเราฉีดพ่นเป็นประจำสม่ำเสมอแล้วนะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้น้ำส้มควันไม้ของ TPI ในการขับไล่แมลงนะครับให้ฉีดพ่นน้ำส้มควันไม้สูตรธรรมดาสลับผลัดเปลี่ยนกับน้ำส้มควันไม้สูตรพรีเมียมก็จะนะฮะสามารถขับไล่แมลงไม่ให้เข้ามาในแปลงปลูกของท่านได้นะครับ มาดูเรื่องนี้นะครับหากว่าท่านมีความเข้าใจที่ถูกต้องคุณก็ยังพอเห็นทางเลือกสามารถลดต้นทุนการผลิตได้นั่นก็คือเรื่องของปุ๋ยนะปุ๋ยที่ใส่ทางดินนี่แหละนะครับหลายท่านอาจจะรู้จักแต่ปุ๋ยเคมีนะ ปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีด้วยนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีมีคุณภาพออกมาได้นะครับ หลายท่านมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือแม้แต่กลุ่มนักวิชาการด้วยกันเองเนี่ยนะ